เราเรื่องเมืองไทยวันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับและที่นี่นะครับเขาได้มีการนำเศษเหล็กรีไซเคิลมาสร้างเป็นหุ่นยนต์อย่างที่เห็นนี่นะครับโอ้โห บ้านหุ่นเหล็กนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครบนถนนสายเอเชียกิโลเมตรที่ห้าสิบห้าอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองมีพี่ไพโรจน์เป็นผู้บริหาร พี่ไพโรจน์เล่าว่าได้ทำหุ่นเหล็กมากว่า สิบห้า ปีแล้วในช่วงแรกเริ่มทำจากหุ่นยนต์ที่เลียนแบบของเล่นและสร้างด้วยวัสดุเศษเหล็กที่เหลือใช้ประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์เสมือนจริงจากนั้นได้นำไปขายตามท้องตลาดและได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจึงได้หันมาประดิษฐ์และพัฒนาฝีมือมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันพี่ไพโรจน์ขายหุ่นยนต์ส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วย
เดิมเนี่ยทำเป็นงานอดิเรกนี่ก็คือทำเป็นงานประจำก็คือเนื่องจากว่าช่วงพวกนี้คือผมว่าทุกคนที่ทำงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็คืออยากมีธุรกิจของตัวเอง แล้วงานตัวนี้ผมทำด้วยความชอบไม่ได้เป็นธุรกิจ แล้วพอวันหนึ่งมันขายได้จนมีผลตอบแทนพอเงินเดือนก็เลยทำให้คิดไม่ยากว่างี้ถ้าเราทำเป็นงานเอ่อเป็นงานหลักเราน่าจะดีกว่าเพราะว่าเราสนุกอยู่แล้วนั้นช่วงช่วงแรกๆที่บอกคือทำเล่นพอสักประมาณสักปีกว่าๆมั้งครับถึงเริ่มทำเป็นธุรกิจจริงๆจังๆครับ
นอกจากนี้นะครับพี่ไพโรจน์ยังได้เปิดบ้านหุ่นเหล็กให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมรวมทั้งให้เห็นถึงโรงผลิตหุ่นเหล็กอีกด้วย
โอ้ ปึ๊บ ไอ้ยาถอดได้ด้วยครับ โอ้โห
และที่มาชมแล้วนะครับจะต้องทึ่งอีกหนึ่งงานฝีมือของคนไทยเราคือหุ่นพระพิฆเนศและหลวงพ่อโสธรที่สร้างด้วยเหล็กทองแดงกับทองเหลือง ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คนไทยเรานำวัสดุเศษเหล็กที่เหลือใช้มาสร้างประโยชน์และเพิ่มรายได้อีกด้วยสามารถคุ้มทรงธรรมสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน